รู้หรือเปล่าครับว่าน้ำดื่มที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันนี้ มันมาจากไหนและปลอดภัยจริงหรือเปล่า ส่วนใหญ่น้ำดื่มบ้านเรามักจะมาจากสองที่ใหญ่ ๆ คือน้ำบาดาลและน้ำแร่ตามธรรมชาติ ถึงต่อให้เป็นธรรมชาติก็ไม่ได้หมายความว่าจะสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหล่าผู้ผลิตจึงได้ใช้เทคนิคการกรองที่สุดยอดมากๆครับ ผมขอยกมาหนึ่งการกรองที่เรียกว่า Reverse Osmosis ผมจะเรียกมันว่า อาร์ โอ แล้วกัน ที่สามารถกรองได้ถึงขั้นโมเลกุล เรียกได้ว่ากรองด้วยวิธีการนี้จะไม่มีสิ่งสกปรก เชื้อโรค หรือแม้แต่แบคทีเรียชนิดไหนหลุดรอดเข้ามาได้เลย นั่นรวมถึงแร่ธาตุด้วย การกรองแบบ อาร์ โอ จะมีอยู่ สาม ไส้กรอง หนึ่ง เอาพวกตะกอนขนาดใหญ่ออก สอง เอาพวกกลิ่นสีสารเคมีออกให้หมด สาม ตัวพระเอกที่กรองได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ไมครอน ที่กรองแบคทีเรีย โลหะหนัก เชื้อโรค สารพิษออกทั้งหมด และเมื่อทำการกรองเสร็จ น้ำดื่มหลายเจ้าก็เลือกจะเติมแร่ธาตุที่จำเป็นลงไปแทนของเก่าที่เสียไปจากการกรอง ไหนใครชอบกินน้ำดื่มยี่ห้อไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อย